สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พี่น้องวงการข่าวไม่ทิ้ง สองพี่น้องสรยุทธ ไบรท์โผล่กลางไอจีโอ๋ ภัคจีรา หลังเลิกสามีทายาทห้างทอง ต้องบอกว่าล่าสุดผู้ประกาศข่าวดัง สรยุทธ ไบรท์ พิทยทันโผล่กลางไอจีโอ๋ ภัคจีรา หลังเลิกสามีทายาทร้านทอง เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อโอ๋ ภัคจีรานักแสดงนางแบบพิธีกรชื่อดัง ได้ประกาศเลิกสามี เฟียส มธุกร พัสวงศ์ปิดฉากชีวิตคู่ 13 ปี โดยโอ๋ ภัคจีราได้โพสต์ระบุข้อความว่า ตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกัน โกรธกัน โอขอให้ทุกคนเข้าใจ โอขอบคุณป๊าม้า และพี่น้องครอบครัวพี่เฟียสที่เอ็นดูโอมาตลอด และขอขอบคุณพี่เฟียสที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูก และล่าสุดโอ๋ ภัคจีรานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จากใจ ท่ามกลางเหล่าคนดังในวงการบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย อีกทั้งงานนี้ในโลกโซเชียลสองพี่น้อง ผู้ประกาศข่าวดัง สรยุทธ ไบรท์ พิทยทันโผล่กลางไอจีโอ๋ ภัคจีรา หลังเลิกสามีทายาทร้านทอง โดยงานนี้ทั้งคู่ก็ได้ส่งกำลังใจโดยการคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจให้อีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ